Prime B250M-D ใช้กับ LGA 1151 V1 หรือ CPU Intel Gen 6 Gen 7 นั่นเองนะครับ มีช่อง SATA 6 ช่อง Serial Number นี้ และขารับ CPU นี่ ปิด ใส่ M.2 NVMe ตรงนี้ 1 ช่อง 32 Gigabit per sec M.2 X4 และ RAM DDR4 2 ช่อง พร้อมฝาหลัง ขอบคุณคุณลูกค้ามากครับ เดี๋ยวแพ็คไปให้อย่างดี ผมว่าอาการปวดหลังเนี่ย มาจากเก้าอี้เนี่ย กับโต๊ะเยอะมาก เกี่ยวแบบมหาศาลเลย จริงนะ เก้าอี้เนี่ย ถ้ามันได้สรีระหรือ มันถูกออกแบบมาอย่างดี เพื่อสุขภาพอะนะ มันจะช่วยเราได้เยอะเลย ตอนนี้ก็ลองเอาเก้าอี้ที่มีแบรนด์มานั่งดู ราคาก็จะสูงหน่อย แต่พอมานั่งแล้ว ถ้ามันมีผลต่อสุขภาพเรา มันก็จะคุ้มค่า เพราะว่าสุขภาพสำคัญมาก หาซื้อเดี๋ยวจะมาจ่ายทีหลังอะ หาซื้อใหม่ไม่ได้ ต้องบอกงี้ มาจ่ายทีหลังก็คือ หาหมอไง ลงทุนกับเก้าอี้กับโต๊ะดีๆ ซื้อทั้งทีซื้อให้ดี เกี่ยวกับร่างกายมนุษย์ ร่างกายเรา จอด้วย สำคัญ ลูกตาเราเนี่ยแหละ แต่เดี๋ยวนี้จอรุ่นใหม่ๆก็ดีหมดแล้วเนาะ มีแบบถนอมสายตาอะไรเงี้ยนะ และแบบก็จะมีเก้าอี้ คือเล่าประสบการณ์ส่วนตัวนะ นี่ส่วนตัวนะ คือไปซื้อเก้าอี้มีแบรนด์มา ใช้แล้วดีใช่ไหม และมันก็เป็นทรงเก้าอี้สุขภาพใช่ไหม คราวนี้ก็เลยลองไปเอาเก้าอี้ที่ไม่มีแบรนด์มาใช้ดู แต่ว่าทรงเดียวกัน เชื่อไหมว่าต่าง อาจจะเป็นเพราะ ไปเลือกโดนแบบที่มัน อาจจะไม่ได้มาตรฐานอะอะไรประมาณเนี้ย พอดีมั้ง คือมันรูปทรงมันคล้ายๆกันแต่นั่งไปมันไม่ขนาดมันไม่เท่ากันบ้างแบบ มันเหมือนจะเท่ากันแต่มันไม่พอดีกันอะมัน การวัดระยะอะไรต่างๆมันก็ คุณจะสัมผัสได้เลยเจ็บปวด <laughs> นั่นแหละประมาณนั้นแหละ เดี๋ยวลองดูอีกนิดนึง ที่ลองมา พักแล้วก็ ไม่ได้มัน ใครที่เล่นแล้วปวดคอบ่าไหล่ปวดหลัง คุณลองเปลี่ยนเก้าอี้ดูครับเลือก ที่แบบคนที่เขาใช้กันแบบ แล้วได้คะแนนเยอะๆที่มันแบบเป็น ถามว่าต้องสำคัญต้องมียี่ห้อไหม ถ้า ลองแบบไม่มียี่ห้อก็ต้องดูรีวิวให้ดีมากอ่ะ เพราะมันต่างจริงนะ ร่างกายคนที่แบบเจ็บปวดง่ายกับแบบคนที่เจ็บปวดยากเนี้ยก็ไม่เท่ากัน บางครั้งเขานั่งที่แบบ มันไม่ต้อง ถูกสุขลักษณะเป๊ะๆแต่เขาแข็งแรงอ่ะเขาก็ไม่เป็นไรใช่ไหม เขายัง ร่างกายยังดี แต่ยังเราไม่ได้ ร่างกายไม่ได้ดีอย่างเขา ก็ต้องเลือกให้มันแบบดีต่อสรีระร่างกายที่สุด ใครเล่นแล้วปวดคอบ่าไหล่ปวดหลังอะไรเงี้ย ใช่เลย เก้าอี้โต๊ะ ไอ้ที่วางข้อศอกข้อมืออ่ะ ผมไปดูของชาวต่างชาติมาท่านหนึ่ง เป็นอินฟูนะ พนักพิงเขาอ่ะ ที่วางข้อศอกอ่ะ พนักพิงแขนอ่ะ จะราบเท่าโต๊ะเลย ความสูงอ่ะ ราบไปเท่ากับโต๊ะเลยนะแบบไม่มีสูงต่ำต่อกันอ่ะคือเป็น ระนาบความสูงเดียวกันไปเลยเขาปรับมา แต่โต๊ะเขาปรับระนาบได้นะโต๊ะเขาเป็นโต๊ะไฟฟ้าที่ไปดูอ่ะปรับสูงต่ำได้คราวนี้เขาก็ปรับเก้าอี้ให้ ขึ้นมาสูงค่ะพนักเท่านี้แล้วก็ปรับโต๊ะให้ระนาบกับพนักพิงแขน ที่ไปเห็นมานะผมว่า มันถูกต้องคิดนะว่ามันถูกต้อง และเขาก็จะไม่เจ็บแขน ChatGPT บอกว่าให้มันอยู่ที่105องศา มันจะเป็นสรีระที่ดี105องศา เอ็นนิดนึงใช่ป่ะ แต่ไม่รู้ว่าแชทถูกไหมนะแต่ผมไปถามแชทมาว่ามันต้องประมาณเท่าไหร่อะไรเงี้ยครับบอก105องศา คุณก็จะเล่น ได้ยาว แบบ แต่ก็ต้องมีลุกรีแลกซ์บ้างแหละ มันสำคัญนะ เพราะว่าถ้าคุณเจ็บปวดมาแล้วอ่ะ ไม่คุ้ม แบบบางคนเงี้ย เอาเก้าอี้ถูกหน่อย นั่งแบบไหนก็ได้ใช่ไหม ถ้ายังร่างกายยังแข็งแรง แต่มัน ถ้าคนที่ไม่แข็งแรงจัดๆเงี้ย มันเขาเรียกอะไรอะ สะสมอะ สะสมไปเรื่อยอะ หลังคุณ กระดูกคอคุณสะสมไปเรื่อยๆนะ แบบเอาไปลง การ์ดจอเยอะๆ เอาไปลง คอมแพงๆ แต่เก้าอี้แบบใช้ แบบไหนก็ได้ไปก่อนเนี้ย พอคุณมีอายุมากขึ้นน่ะ หรือวันเวลาการเวลาผ่านไป คอมมันถูกใช้อะยังไงก็เป็นเหล็ก แล้วก็เปลี่ยนได้ถูกป่ะ แต่กระดูกเราอะ มันเป็นไขกระดูก เป็นเนื้อเยื่อ เป็นอะไรอย่างเงี้ย มันเปลี่ยนไม่ได้นะ บางอย่างหาหมอก็ใช่ว่าจะกลับมาร้อยนะ เรื่องราวเนี้ยสำคัญมากเลย เพราะฉะนั้นแต่ก่อนผม เวลาผมซื้อคอมเนี่ย ผมจะเลือก power supply ก่อน อันดับหนึ่ง ที่ต้องดีถูกไหม ต่อไปเนี้ยผมเริ่มมองแล้ว ผมเลือกเก้าอี้ก่อน โต๊ะ แล้วค่อย power supply มีคอมไม่มีโต๊ะเล่นไงอะ ใช่ไหม ก็เล่นลำบากเล่นกับพื้นเงี้ยหรอ ก้มเล่น ทรมาน ผมจะให้ความสำคัญกับโต๊ะก่อนเลย การซื้อคอม ไม่ใช่เลือกการ์ดจอก่อน เลือกเมนบอร์ดก่อน หรืออะไรแล้ว เลือกโต๊ะ ตอนนี้นะ กับเก้าอี้ สำคัญนะ เมื่อความเจ็บปวดมาถึงคุณก็จะศึกษาและเรียนรู้ว่า เก้าอี้กับโต๊ะสำคัญแค่ไหน แต่ถ้าความเจ็บปวดยังไม่มาถึง แต่คุณ เคยผ่านตาเรื่อง ปวดหลังปวดคอบ่าไหล่ และคุณได้ศึกษา หรือคุณดูคลิปนี้ ผมบอกเลยว่า สำคัญมากนะครับ เพราะถึงจุดนั้นแล้ว คุณจะไม่มีโดเรมอนมาย้อนอดีตให้คุณเหมือนโนบิตะที่มีโดเรมอน คอยช่วยเหลือ มันจะมีเรื่อง สมมุติว่าถ้าคุณกระดูกคอเสื่อมเฉยๆอ่ะ มันก็คือกระดูกคอเสื่อมก็คือไม่ดีแหละ แต่ถ้ากระดูกคอคุณเสื่อมและทับเส้นประสาทอ่ะ คุณจะมีอาการชา อันนั้นนะสัญญาณบ่งบอกที่ไม่ดีเลย โอเคครับ คลิปนี้ก็จบ เฮลตี้ ขอบคุณนะครับที่รับน้องเมนบอร์ดไปดูแล คลิปนี้สวัสดีจ้ะ